สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สครับ โคกหนองนาชินโจนะครับ เอาน้ำจาก ชลประทานลำตะคองนี่ครับ โพเตียครับ ศูนย์กักเก็บน้ำปล่อยน้ำอยู่ที่โพเตียครับ เมืองโคราชนะครับนี่ มาจากลำตะคองนะเอาเข้าครับ เอาเข้าเลี้ยงปลาครับท่านผู้ชม นี่ ท่อ PVC ตัว6 นิ้ว6 นิ้วครับ นี่บ่อปลาอีกทางนี้นี่ครับท่านผู้ดู อุดมสมบูรณ์ไหมครับเนี่ยปลาเต็มไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลงปลาครับนู่น ฝั่งนู้นโคกหนองนาชินโจอยู่ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชม นี่ แล้วทางนี้ก็นี่ครับ เดี๋ยวเผื่ออนาคตนี่ทาง ตรงข้ามศาลปกครองประมาณ1 กิโลครับเนี่ย นี่ครับรถวิ่งผ่านไปมา สัญจรไปมา นี่ครับทางถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็มีคลองชลประทานนะครับขอบคุณเสี่ยวิชาครับ ยันมา PC 35ครับ วางท่อ นี่ครับวางเรา เสียใช้ตัวงอ6 นิ้ว6 นิ้วแล้วเราจะใช้ตัวงอเพื่อควบคุมระดับน้ำเนี่ยเราเปิดน้ำเข้ามา เดี๋ยวเอาพวก แหนแดงต่างๆที่อยู่ใน นั่นมา ใน เขาเรียกว่า ในคลองชลประทานมา เดี๋ยวน้ำไหลเข้าโจ๊กเลยนะครับท่านผู้ชมไปดู น้ำตอนแรกว่าจะรอน้ำธรรมชาติเนี่ยท่านผู้ชมฮะ รถวิ่งผ่านไปมาถ้าเปิดร้านกาแฟเปิด ร้านอาหารขายข้าวจานเดียวหรืออะไรสักอย่าง คงมีคนมา อุดหนุนบ้างแหละครับที่เราเองครับที่มรดกของ ชิน ตาจอยครับตาจอยแซ่เตียวหรือตาจอยสายดำรงเป็นคุณตาของน้องชินโจครับเป็นที่ของคุณแม่ชินโจครับ นี่ครับ ที่มรดกครับ นี่น้ำใสมากใส แต่เราจะ เอาน้ำจากลำตะคองลงนี่ครับท่านผู้ชมดูดิเขาทำนาได้2 ปีนะครับเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเนี่ย เดี๋ยวก็ดูดน้ำ อุดมสมบูรณ์มากครับที่นี่ครับ แต่ว่าจน ลำตะคองตอนนี้น้ำก็ ไม่ค่อยเยอะครับปล่อยน้ำมาให้ชาวไร่ชาวนาเยอะ แต่ว่าตัวกักเก็บน้ำเมื่อ2 ปีที่แล้วน้ำเต็มเลยครับล้นครับ ท่วมเลยครับ2 ปีที่แล้ว หลักกิโลริม ฝั่งนู้นก็ขยับไปนู่นนะครับเนี่ย เรารักษาไว้ ยันมาครับน่าใช้ยันมาท่านผู้ชม เล็กๆ เสี่ยวิชาครับโทรปั๊บมาปั๊บ โทรปุ๊บมาปั๊บ สุดยอดมากครับเสี่ยวิชา แจ๋ว ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าขอบคุณน้องเข้มครับน้องเข้มเดินทางกลับไปทำงานเรียบร้อย มางานศพคุณลุงสมนึกฉายดำรงครับ จากพวกเราไปแล้ว ไม่รู้จะทำไงครับ สุดท้ายแล้วทุกคนต้องไม่พ้นนะครับ ลุงจะมาทำสวนทำนาทำไร่อยู่นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม สองแถวก็มีนะวิ่งผ่านเนี่ย รถผ่านมาผ่านไปตลอดนะท่านผู้ชม ก็เห็นเป็น ทำเลที่ดีนะ ทำเลที่ดีมาก ร้านขายข้าวขายอาหารร้านกาแฟได้หมดครับ ไม่ต้องเช่าครับ เสียค่าเช่าหมื่นสองหมื่นไม่ไหวครับ เนี่ยเราไปยื่นแบบฟอร์มให้ ชลประทานที่เมืองโคราช ออกแบบ เขียนแบบให้ ครับ เดินมานี่เลยลูกเดินมา ลงน้ำมาก็ได้นะไม่ห้ามนะแต่ว่าเดินมาดีกว่า น้องเจมส์กับน้องคิวครับ นี่ครับนี่จะมาทำท่อ แล้วที่ลูกแล้ว ต่อท่อมาเราควรต่อ ยื่นจากตัวน้ำไปหน่อย เจ็บนะลูกเดินลงมาก็ได้นี่ เอาลง จะลงน้ำมาเหรอเดินลงมาดิเดินนู่น มาเดินดีกว่า จะลงน้ำทำไม มันเจ็บขานะลูก โอเคนะเมื่อทหารเขาอยากลงน้ำ เล่นน้ำเลยไหม คิว พี่เจมเจ็บที่ลูกคมด้วย เดินมาทางโน้นเดินมาทางโน้นเชื่อพ่อดิ คมดินมันคมมันเจ็บ เฮ้ยรองเท้าพังนะเว้ย นี่ไหนได้ข่าวฝึก ทหารมาว่ายน้ำมาข้ามเกาะมาฮะดูท่านั่งดูท่าก็ดูแล้วเคล เฮ้ยจริงๆต้องถือคอนปอนมาด้วยเว้ยเฮ้ยอย่าโดนน้ำรองเท้า นี่น้องเจมส์ครับน้องเจมส์ ทหารเรือครับ ท่านผู้ชมดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม บรรยากาศนะครับหน้า เปิดร้านกาแฟไหมนี่หน้ามาก นี่รถ ตั้งแต่เช้ามืดครับแล้ววิ่งทั้งคืน นะ แต่ว่าบายพาส ตอนนี้ทำทางเลี่ยงเมือง โคราชตอนนี้มีที่ลงไปขอนแก่นสายใหม่แล้วครับจาก M6 ซึ่งลงก่อนหน้านี้ประมาณ30 โล นะครับเอาไปต่อนู่นลูกต่อไม้ไปแล้วก็ไปตีไปเดี๋ยวลุงถือค้อนปอนมา ไป มาลูกเอาอย่างเร็วเอา มาจิมพ่อช่วยจับมือมา เนี่ยครับมันคมลูกมันคมเพราะว่าเท้าเราเป็นเท้าคนกรุงเทพ อย่างเนี้ย ขากลับเลยเดินออกไปทางนี้เลยนะลูก ใส่รองเท้าเลยลูกเนาะ เนี่ยเราจะต่อท่อครับท่อ6 นิ้ว แล้วเราต้องตีไม่ต้องอัดแค่นี้ก็อยู่แล้ว ไปยกไป แล้วไปเสียบกับไม้แล้วก็ตีเลย แค่เสียบเข้าก็แข็งแล้ว เดี๋ยวเลยลุงช่วยถือลูก น้องคิว ไปลูกโอเค ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับเท้าเปล่าเขาเดินได้เพราะเขาเป็นคนหา หนูหาปลา ให้คุณปู่กับคุณย่าเนี่ยครับเขาเนี่ยแหละครับคนนี้แหละ น้องคิว เขาชอบฟังเพลงนะครับ อาคิวเลยเลย อ่ะวางนี่เนาะเสียบเอาปลายมันไปเอาปลายมันโดนต้นไม้เนาะ เอาไปเลยนั่นแหละ โดนต้นไม้เลยนี่ อ่ะยกอีกเนาะยกอีก ตรงนี้